ทิดมิ้ว
ครับ
ใส่หอยดองไหม
ไม่ใส่ครับ
โอเคจ้ะ
เดี๋ยวเบรกสวัสดเสียวเลยจะเหมาส้มตำเขาเหรอ
เหมาก็ไม่เห็นเป็นไรเลยไอ้ร้านกระจอกแบบเนี้ยมันจะสักกี่ตังค์กันเชียวอย่าลืมสิบริษัทเจ้านายเรากำลังจะได้เป็นหุ้นส่วนกับบริษัท LKT แล้วนะ
เออไปลงรถ
ได้แล้วจ้ะ
กินส้มตำไหมบีม
ไม่เอาอ่ะไม่ใช่รสนิยมฉัน ถ้าจะกินไปกินในห้างดีกว่า
จ้าแม่รสนิยมสูง
ส้มตำไหมคะ
ไม่เอา
เฮ้ย เดี๋ยว บีม
ออม
ออม เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวใจเย็นก่อนออมจะทำอะไรอ่ะ
เปล่านี่ ก็จะทักทายกันตามประสาเพื่อนไง
ใครเพื่อนเธอฉันไม่มีเพื่อนเป็นแม่ค้าขายส้มตำหรอกนะ
นี่เธอขายส้มตำข้างทางจริงๆเหรอออม
ใช่ ทำไมเหรอเดี่ยว
ทำไมเนี่ยเหรอก็ฉันอายนะสิที่มีเพื่อนอย่างแก บริษัทที่ฉันสองคนทำงานเข้าตลาดหลักทรัพย์มีหน้ามีตาในสังคม แล้วถ้าทั้งโลกรู้ว่าฉัน มีเพื่อนเป็นแม่ค้าขายส้มตำอย่างแก แล้วพวกฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
พวกเธออายมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ไหนตอนมหาลัยเธอบอกว่าบริษัทพ่อเธอเข้าตลาดหลักทรัพย์ไง แล้วทำไมตอนนี้เธอมาขายส้มตำละออม
เฮ้ยไม่แน่นะบีม
อะไรอะเดี่ยว
ร้านส้มตำร้านนี้ออมมันอาจจะเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์เหมือนบริษัทของพ่อมันก็ได้
ขอร้อง อย่าก้าวร้าวกับคุณพ่อฉัน เพราะคุณพ่อฉันท่านเสียไปแล้ว
อุ๊ยมันโมโห สงสัยที่พ่อเขาจากไปเพราะตอมใจที่มีลูกสาวขายส้มตำ
ออกไป ถ้าไม่อยากเป็นเพื่อนก็ไม่ต้องเป็น ไปไกลๆร้านฉันเลยนะ
ไปแน่ล่ะใครจะอยากอยู่ใกล้
ว้ายขายส้มตำเข้าตลาดหลักทรัพย์
ขายส้มตำเข้าตลาดหลักทรัพย์ขายส้มตำเข้าตลาดหลักทรัพย์ขายส้มตำเข้าตลาดหลักทรัพย์
เอาไม่ค่อยเผ็ดจ้าใส่ปลาร้าเยอะๆเลยนะป้าชอบ จ้าหวัดดีจ้า เชิญจ้า
สวัสดีค่ะ มาจากบริษัทคุณโรเจอร์ค่ะ
อ๋อจะมาซื้อหุ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เจ้านายของเธอเนี่ยมองการไกลจังเลยเนาะกว่าซื้อหุ้นบริษัทที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ไว้หลายที่เลยนี่
ใช่ค่ะ เจ้านายบีมท่านเป็นคนไฮโซมีระดับนะคะ
ใช่ครับ
จ้า เออเดี๋ยวพวกเธอไปรอที่ห้องประชุมชั้น3นะเดี๋ยวฉันจะตามขึ้นไป เพราะต้องรอเจ้าของเขามาเซ็นถึงจะซื้อขายหุ้นได้
อ้าวคุณป้าคะ คุณป้าไม่ได้เป็นเจ้าของหรอคะ
เปล่าหรอกจ้าป้าเป็นผู้ดูแลมรดก
อ๋อค่ะงั้นพวกเราขอตัวนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ เออนี่เดี๋ยว ถ้าเราซื้อหุ้นบริษัทนี้ได้คุณโรเจอร์ต้องปลื้มใจมากแน่ๆเลย
นั่นน่ะสิ ฉันว่านะเขาต้องให้โบนัสเรามหาศาลแน่ๆเลย แกคิดไว้เลยนะว่าจะเอาเงินไปซื้ออะไร
อ้าวนี่มันแม่ค้าส้มตำที่จะเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์นี่
พวกเธอมาทำอะไรเนี่ย
ทำไม ฉันจะมาทำอะไรที่ไหนต้องขออนุญาตเธอด้วยเหรอ ทำตัวอย่างกับเป็นเจ้าของเลยนะ
อุ๊ยสงสัยมันจะเอาส้มตำมาส่งที่บริษัทนี้แน่เลย
นี่เธอรีบเอาส้มตำของเธอกลับไปเถอะที่นี่ไม่มีใครเขากินส้มตำของเธอหรอกไป
นี่แก อย่ามาทำเป็นเชิดใส่ฉันนะ
เอาคืนมานะ
ไม่ ฉันบอกเธอแล้วไงว่าไม่มีใคร กินส้มตำของแกหรอก
เอาเลยบีม
ได้
หยุดนะ ทำบ้าอะไรของพวกเธอเนี่ย
คุณจุ๋ม
ส้มตำนี้ฉันเป็นคนสั่งมาเอง
เอ้า เหรอคะ แต่ว่าร้านส้มตำของยายออมมันสกปรกนะคะ แล้วก็ low class ด้วย
ใช่ครับ คุณจุ๋มสั่งในห้างมากินไม่ดีกว่าเหรอครับ
นั่นสิคะขนาดหนูเป็นเพื่อนกับมัน ตอนนี้หนูยังรังเกียจตัดเพื่อนกับมันเลยค่ะ
เอ้า เธอเคยเป็นเพื่อนกับคุณออมด้วยเหรอเนี่ย
เคยครับ แต่ตอนนี้เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้ว ขนาดหน้าผมยังไม่อยากมองเลยครับ
เธอรู้ไหม คนที่เธอตัดเพื่อน ดูถูกเขาต่างๆนานา เขาเป็นใคร
ไม่รู้ครับ
ก็คงจะเป็นแม่ค้าขายส้มตำกระจอกกระจอกมั้งคะ
คุณออม เขาคือ ทายาทบริษัท LKT เจ้าของหุ้นที่คุณโรเจอร์ให้พวกคุณมาซื้อไง
เจ้าของหุ้น เพื่อนเรา ขอโทษพวกเราผิดไปแล้ว
ใช่ใช่พวกเราไม่รู้จริงๆให้อภัยพวกเราเถอะนะเพื่อน
อย่ามาใช้คำว่าเพื่อนกับฉัน ฉันไม่มีเพื่อนอย่างพวกเธอ ออกไป ออกไปจากออฟฟิศฉันเดี๋ยวนี้
เพื่อนออมถ้าพวกเราออกไปตอนนี้คุณโรเจอร์ไล่งานพวกเราสิเผลอๆตกงานโดนไล่ออกเลยนะเพื่อน
ถ้าพวกเธอทำนิสัยต่ำตมแบบนี้ มันก็สมควรแล้ว ที่พวกเธอจะไม่มีที่อยู่ในสังคม
เพื่อนออม
ออกไป
เฮ้ยทำไงดีบีมแบบนี้พวกเราตกงานแน่เลย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ปากหัวแท้
ไม่น่าสูญเสียเลยเรา
นี่แหละนะ สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
วันนี้ลูกเอาขนมมาให้แล้ว ส่งเนื้อคู่มาให้ลูกทีเถิด ครั้งนี้หนูสัญญาจะไม่ให้ของหายไปไหนอีกเลยค่ะ ขอให้มีแฟนด้วยเถิด สาธุ เฮ้ยหายไปไหนอะ แบบนี้อีกแล้วนะ หัวขโมย นี่นาย เข้ามาแซนด์วิชฉันทำไมนิสัยไม่ดีเลยนะ แค่แซนด์วิชชิ้นเดียวไม่มีเงินซื้อหรอฮะนายรู้ไหมว่าการขโมยของคนอื่นมันผิดศีลข้อหนึ่งนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่คุณใจเย็นๆนี่ใจเย็นๆก่อนคุณ
ฉันไม่เย็นหรอกนะนายรู้ไหมฉันกำลังขอให้ตัวเองมีแฟนไวๆอยู่ ถ้าครั้งนี้ฉันขอไม่สำเร็จฉันต้องโดนเพื่อนดูแคลนอีกแน่ว่าไม่มีใครเอาอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย คุณตั้งสติก่อนนะ ผมสาบานได้ผมไม่ได้ขโมยของคุณมา แซนด์วิชชิ้นนี้ผมซื้อมาเอง แต่ถ้าคุณไม่เชื่อเพื่อความสบายใจเดี๋ยวผมซื้อให้คุณใหม่เลย10 อัน
จริงเหรอ10 อันจริงเหรอ
จริงครับ
ฉันตลกลูกหมูอ่ะมันเอาของมาบูชาแต่ละทีไม่เคยจะสำเร็จ
จริงเพราะว่าพวกเราขัดมันตลอดไง ฉันเชื่อเลยว่าชาติเนี้ยลูกหมูมันไม่มีแฟนหรอกเราได้ล้อมันไปตลอดแน่
คุณหยก
คะคุณวัน
เดี๋ยวช่วงบ่ายฉันฝากไปต้อนรับลูกค้า VIP แทนฉันหน่อยนะฉันติดประชุม
ได้สิคะไม่มีปัญหาค่ะ
เดี๋ยวน้าทองไปช่วยอีกแรงค่ะ
ขอบใจจ้ะ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้ล่ะคุณ ในระหว่างที่เพื่อนฉันมีแฟนไปแล้วเป็นร้อยคนฉันกลับไม่มีใครสักคน หรือว่าดวงฉันอาภัพรักนะ เป็นเพราะฉันเลือกก๊อปปี้แน่ๆเลย
ไม่หรอกคุณลูกหมู คนเราถ้ามันใช่ก็คือใช่ สักวันโลกจะเหวี่ยงคนที่ใช่มาหาเราเอง โดยที่เราไม่ต้องวิ่งไปหาให้เหนื่อย
ก็จริงอย่างที่คุณพูดแหละค่ะ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะที่เข้าใจคุณผิดเรื่องแซนด์วิช
เรื่องเล็กน้อยมากคุณไม่ต้องซีเรียส
ฉันว่าเขายังไม่มานะเนื้อทอง ฉันถามรปภ.แล้วเขาบอกว่ายังไม่เห็น
ก็คุณวันเขาบอกว่ามาตอนบ่าย รอหน่อยแล้วกัน
อ้าว พวกเธอหาอะไรกันอยู่หรอ
อ้าวลูกหมู ก็หา
ปีเตอร์
โยก นี่เธอ ทำงานที่นี่เหรอ
ใช่ ฉันทำงานที่นี่ แล้วนายล่ะ มาทำอะไรที่นี่ มาสมัครงานที่นี่เหรอ
เปล่าหรอกโยก
ก็ดี แต่ถึงนายมาสมัครงานที่นี่ ฉันก็ไม่รับหรอก เพราะฉันเหม็นขี้หน้า
โยกทำไมพูดแบบนี้ พูดกับคุณปีเตอร์เหมือนเธอรู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวอย่างนั้นแหละ
นั่นสิหยก แกรู้จักคุณคนนี้ด้วยเหรอ
ไม่ต้องเรียกมันคงคุณหรอกเนื้อทอง หน้าอย่างมัน เรียกไอ้ปีเตอร์ก็รู้แล้ว
สรุปไอ้หมอนี่เป็นใครละโยก
<laughs> มันเป็นเศษเดนของเก่าที่ฉันไม่เอาแล้ว ก็แค่นั้น
ฉันไม่ใช่เศษเดนหรอกหยก เพราะฉันเป็นคนขอจบความสัมพันธ์กับเธอเอง สาเหตุเพราะเธอนอกใจ
เออ คุณปีเตอร์คะหยกเป็นแฟนเก่าคุณเหรอ
จริงเหรอแก แกโดนเทจริงเหรอ
เออ ฉันถูกทิ้งแล้วยังไง โถโถโถ ทิ้งนางฟ้าไปหากบ ทุเลศ
เออไม่ใช่นะหยกคุณปีเตอร์เขาไม่ใช่
ใช่ครับ ลูกหมูคือแฟนใหม่ฉัน
เฮ้ย โอบเลยเหรอ แบบนี้อย่างแกเกินไปมากนะโยก นี่ลูกหมู เธอจะคบต่อเพื่อนเหรอ ทำไมเธอไร้ยางอายแบบนี้ ฉันเข้าใจนะ ว่าหน้าตาเธอไม่ได้สวย เลยหาแฟนยาก แต่เธอช่วยเลือกหน่อยได้ไหม ไม่ใช่จะคว้าใครได้ก็คว้า โดยไม่สนว่าเป็นแฟนเก่าของเพื่อน
ลูกหมูเขาไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกครับ อดีตก็คืออดีต ตอนนี้คือปัจจุบัน
ก็ดี ถ้ารักกันก็ดี ฉันขอแสดงความดีใจด้วยนะลูกหมู ที่แกรับของเน่าๆต่อจากฉัน สมหวังในความรักสักทีนะ
ลูกหมู ฉันขอเปลี่ยนฉายาให้เธอ จากคนที่ไม่มีใครเอา เป็นกินของต่อจากเพื่อนแทนแล้วกันนะ
เนื้อทองหยกมันจะแรงไปแล้วนะ พูดเหมือนเราไม่ใช่เพื่อนกันอย่างนั้นแหละ
ฉันไม่เคยคิดว่าแกเป็นเพื่อนฉัน แกมันก็แค่คนรู้จักในที่ทำงานจำเอาไว้ ส่วนแกปีเตอร์ ขอให้โชคดีกับชะนีใหม่ที่เลือกนะ
อุ๊ย ลูกหมู ทาครีมบ้างนะ ด้านหมดแล้วอะ
พอแล้วเนื้อทองเราไปรอลูกค้า VIP กันเถอะ
ไปเพื่อน
บ๊ายบายนะ
ขอโทษนะคุณ ที่ผมยืมตัวคุณมาเป็นไม้กันหมา จนทำให้คุณต้องโดนคำพูดแรงๆจากพวกนั้น
ไม่เป็นไรคุณ ฉันไม่เก็บคำพูดพวกนั้นมาใส่ใจอยู่แล้ว ถ้าเรามัวแต่อคติพยาบาทคนอื่นก็จะเป็นเรานั่นแหละที่ไม่มีความสุข ฉันว่าฉันต้องยกเลิกการขอพรให้มีแฟนแล้วแหละเพราะฉันคงไม่มีหรอก
ไม่ต้องขอพรหรอก ถ้าอยากมีแฟน ก็ขอผมนี่ แต่ถ้าคุณไม่กล้าของั้นผมขอเองก็ได้
คะ
เรา ลองมาคุยกันดูไหมครับ
ก็ได้ค่ะ
พวกคุณฟังไม่ผิดหรอกค่ะ บริษัทขอไล่พวกคุณออกทั้งสองคนนั่นแหละ
เรื่องอะไรกันคะคุณวันอยู่ๆก็ไล่พวกเราออก
นั่นสิคะแล้วอีกอย่างพวกเราก็ยังไม่ได้เจอลูกค้า VIP ด้วยพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
ก็เรื่องลูกค้า VIP นั่นแหละค่ะที่ทำให้พวกคุณโดนไล่ออก พวกคุณสองคนทำชื่อเสียงบริษัทเสียหายทำกริยาซามใส่ลูกค้าของบริษัท
ตอนไหนคะ
นั่นสิคะพวกเรายังไม่ได้เจอลูกค้า VIP จริงๆนะคะ
เจอแล้วสิหยก ฉันนี่ไงลูกค้า VIP
ลูกค้า VIP จริงเหรอคะคุณวัน
ก็จริงสิคะคุณปีเตอร์นี่แหละค่ะคือลูกค้า VIP ของเรา
คุณวันครับ เรื่องโปรเจกต์ของเราไว้เดี๋ยวผมค่อยเข้ามาคุยนะครับ วันนี้ผมคิดเครียดขอไปเดทกับแฟนให้สบายใจก่อนครับ
ตามสบายเลยค่ะคุณปีเตอร์
ส่วนหนูก็ขออนุญาตลาครึ่งวันนะคะ พอดี หนูจะไปกินข้าวกับแฟนนะคะ
เออ ตามสบายเลยลูกหมู
ขอบคุณค่ะ
ไป
ปีเตอร์ เป็นลูกค้า VIP เลยเหรอ
ไม่ต้องร้องนะเพื่อนฉันจะอยู่ข้างๆแกเอง เราจะ ตกงานไปด้วยกันนะเพื่อน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก